สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 3 กรกฎาคมนะคะ คุณได้ 10 ดาบกลับหัวส่วนเขาเป็นไพ่3คทานะคะ วันนี้คุณมิถุนอาจจะยังมีเรื่องที่ไม่ค่อยสบายใจนะคะ ที่คุณยังแก้ไขไม่ได้ อาจจะต้องรออีกนิดนึงนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ย เรื่องของปัญหาตรงนี้เนี่ย มันยังสามารถแก้ไขได้อยู่ เพราะว่ามันมีไพ่ trust แล้วก็ attraction ขึ้นมา โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย คุณทั้งคู่ก็ยังรักกันเหมือนเดิมนะคะ ยังมีความปรารถนาในตัวกันและกันนะคะ เหมือนเมื่อก่อน และไพ่ trust ก็หมายถึงความสัมพันธ์ที่เชื่อถือได้นะคะ ยังมีความซื่อสัตย์ต่อกันแล้วก็มั่นคง แฟนคุณได้3คทาเมย์มองว่าเขาเนี่ยมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วนะคะ เขารอคอยช่วงเวลาที่ดีในความสัมพันธ์ให้มันกลับมานะ คุณอาจจะรู้สึกยังไม่สบายใจ แต่ว่าในอนาคตนะคะ มีโอกาสจะได้ปรับความเข้าใจหรือว่าแก้ไขปัญหาอย่างแน่นอนนะ